ค่ะ มาดูวิธีการที่เราซื้อ e-voucher แล้วก็ส่ง คิว อาร์ code ให้ร้านสแกนนะคะ วิธีที่หนึ่งทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาที่แอป moomall เราค่ะ ไปที่ e-voucher ค่ะ ร้านค้าที่เราจะใช้บริการนะคะ บุญส่งเสริมค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ซื้อเลยค่ะจำนวนเงิน ห้าสี่สี่ศูนย์ ค่ะ ยืนยันค่ะ ก็เห็นไหมคะได้ หกสิบห้าจุดสาม เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ได้มาสามได้ส่วนลดด้วย สามสิบสองจุดหกสี่ นะคะ สั่งซื้อค่ะ แล้วก็ไทย คิว อาร์ นะคะ เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่แอปธนาคาร ก็สแกนจ่ายค่ะ มาค้นดูอัลบั้ม อัลบั้มค่ะ ภาพล่าสุดค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ยืนยันค่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่แอปนะคะ ตรวจสอบการสั่งซื้อค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็คลิกค่ะ คลิกไปที่ร้านแล้วก็เปิดใช้งาน ตกลง ตัวนี้แหละค่ะที่เราจะส่งไปให้ทางร้านค้าสแกนนะคะ วิธีที่หนึ่งจบแล้วค่ะ ร้านค้าก็จะเข้าmoomall Shop แล้วก็สแกนปั๊บ มันก็จะเป็นเงินเข้าไปที่ระบบหลังบ้าน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่คือเราซื้อ e-voucher อีกแบบหนึ่งก็ร้านค้าสร้างออเดอร์เองได้อย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ